สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องแสงแรกแห่งอรุณรุ่งทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณ หนึ่งล้าน Subscribe ในสนาม Quantum Field นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุก Subscribe ทุกๆการติดตามทุกการแชร์และทุกๆคอมเมนต์บนสนามสามโลกมิตินะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ให้ความไว้วางใจนะคะ เราจะเจอกันในคอร์สออนไลน์ในวันพรุ่งนี้ในเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.สำหรับ ผู้ที่มีงานประจำแล้วก็เรียนตอนเย็น แต่สำหรับผู้ที่ ไม่สามารถเรียนในช่วงเย็นได้นะคะ ดวงฤทัย มีกลุ่มเล็กๆบางกลุ่มนะคะ ซึ่งจัดนอก ตารางเรียน นะคะ เอาแบบ อิสระเลยนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะ ให้ได้หลายคนนะคะ ก็ คุยกันในห้อง ไลน์ โอ เอ ส่วนตัวไปแล้วนะคะ แล้วก็รอใน เจอกันในเวลาที่กำหนด เพราะรูปแบบของใครนะคะ เฉพาะของใครเลย ดวงฤทัย จัดให้นะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ก้าวพ้น ก้าวผ่าน พาพลัง พากำลังใจ พาชีวิต พาจิตวิญญาณ ก้าวข้าม อุปสรรค ถ้าวันนี้มันยังข้ามไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าเราแพ้ แต่ ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ มนุษย์เป็นสสาร มนุษย์คือพลังงาน มนุษย์ต้องใช้เวลา แต่ จิตวิญญาณไม่ต้องการเวลานะคะ คิดเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการ พาตัวเอง ไปให้ถึงฝั่งฝันแบบ รู้มาหลายวิธีแล้ว ทำ ทำเองเรียนเองก็มาหลายวิธีแล้ว ลองมารู้กันแบบอีกสักตั้งหนึ่งสิ ว่าเราจะพิชิตความสำเร็จได้หรือไม่ นะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการลงทะเบียนเรียนนะคะสำหรับเพื่อนเพื่อนที่ยังลงไม่ทันก็รอในรอบต่อไปนะคะ ก็รอว่า ดวงฤทัยจะ จัดเวลาไหน เดือนไหนช่วงไหนก็คอยติดตามดูนะคะ วันนี้จะมาเบาๆด้วยเรื่องของ อ่าในมุมมองอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆลองฟังแล้วก็นำเอาไป ปฏิบัติดู มีคำถามมาว่าสับสนนะคะ สับสนระหว่างการทำสมาธิแบบเพื่อที่จะไปบรรลุนิพพานไม่อยากจะมาเวียนว่ายตายเกิด กับการทำสมาธิเพื่อที่จะให้เรามีผลลัพธ์ในชีวิต สร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพ และรักษาสภาวะระดับความเข้มข้นของพลังงานเพื่อให้เราโฟกัสอยู่กับเป้าหมายของเรา ต่างกันหรือไม่ในการทำสมาธินะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้ค่ะ ว่าต่างแน่ๆ ต่างแน่นอน เพราะว่าการนำสภาวะจิต เข้าสู่เส้นทางของการไปนิพพาน คือการวางทุกอย่างลง ไม่เอาอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงแล้ว เพราะว่าเราจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิด เราจะ เราจะไม่คิดไม่จินตนาการสิ่งที่เราจะสร้าง เราจะวาง เราจะไม่สร้าง เราจะวาง พอจิตเราวางใจเราวาง เราจะอยู่ในความสงบ เราอยู่ในความสงบนั่นแหละค่ะเพื่อน นั่นคือเส้นทางการไปสู่เส้นทางที่เราจะไม่เวียนว่ายตายเกิด แต่เราจะเอาความแข็งแรงของการฝึกสมาธิแบบหนึ่งเนี่ยค่ะเพื่อนๆ มาสร้าง มาสร้างผลลัพธ์ให้กับชีวิตเป็นการทำสมาธิแบบสองเนี่ย แบบสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพจิตใจจดจ่อมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อให้งานเราออกมาดี เพื่อให้ผลลัพธ์ชีวิตเราเพิ่มพูนพอกพูนเนี่ย เราจะฝึกจิตอย่างไร เข้าใจไหมคะ วิธีการอ่ะมันก็อยู่ในกระบวนการ ก็โดยไทยกำลังจะนำเสนอเพื่อนๆนะคะ ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างในช่องนี้ก็อ่าเท่าที่เพื่อนๆฟังก็นำไปใช้นะคะ แต่สำหรับในคอร์สนะคะ ไม่พลาดทุกสเต็ปเพราะว่าตามสคริปต์นะคะ เพราะฉะนั้นลงทะเบียนเรียนด่วนๆเลยนะคะเพื่อน อ่ามันจะมีเสียงนำ เสียงนำทาง เสียงนำไปนะคะ หลังจากที่เราหายใจเพื่อที่จะดีท็อกพลังงานที่มันอึมครึมที่มันขุ่นมัวที่มันทำให้เราหนักๆอยู่ในตัวเนี่ยค่ะ พอร่างเราผ่อนคลาย เบาสบาย ดวงไทยจะโปรแกรมจิตเพื่อนๆนะคะ จะมีเสียงนำสมาธิ มีเสียงคลื่นพลังงาน ส่งเข้าไปเพื่อที่จะ ช่วย ทำให้สมองของเราเนี่ยค่ะ ผ่อนคลายลง ลดความตึงเครียดลง วางความคิดลง แล้วก็ป้อนคำสั่งใหม่เข้าไปเพื่อให้เพื่อนๆ ไปในทิศทางที่ เราจะไปเป็นนั่นแหละค่ะ เพราะถ้าเราไม่ทำให้หัวสมองคลื่นพลังงานหัวสมองมันเป็นคลื่นอัลฟา คลื่นที่เบาสบาย คลื่นที่มันไม่ต้องคิดมากแล้วเนี่ย ถ้าเรานำไปถึงคลื่นนั้นไม่ได้ เราจะโปรแกรมจิตสิ่งที่เราจะไปเป็น มันจะเข้าไม่ถึงระบบจิต พอเข้าไม่ถึงระบบจิตนั่นแหละค่ะ คือปัญหาชีวิตเกิดที่มันไม่สามารถแก้ได้ เพราะมัน ไปไม่ถึงระบบจิต เราไม่สามารถป้อนคำสั่งของเรา ไปสู่ระบบจิตได้ และ ปัญหาอีกนะคะ พอไปถึงระบบจิต ถ้าไม่ผ่านกระบวนการฝึกซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆบ่อยๆ ให้มันเป็นนิสัยยาวๆไป มันก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อน จึง ฝาก ฝากบอกเพื่อนๆว่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะ กำลังฝึก ตัวเอง ให้ไปเป็นแบบใด สิ่งที่เพื่อนๆ จะต้อง ใส่เข้าไปในกายของเรา คือความมีวินัยและความเพียร ความเพียรนี่แหละเพื่อนจะพา จะพาร่างกายของเรานะคะ ออกจากปัญหาทั้งปวงได้ มันไม่สามารถที่จะยกภูเขาออกได้ในทีเดียวหรอกค่ะเพื่อน เพราะว่ามันคือ ความ ความหนักหน่วงที่เราใส่เข้ามาในตัวเราเองเนี่ย ปัญหาความรักความทุกข์ การเงินการอะไรสารพัดที่เราใส่เข้าไปใน ในหัวสมองในความคิดในจิตของเราเนี่ย เต็มไปหมดเลย มันจึงไม่สามารถที่จะยกออกไปได้ทีเดียว เพราะฉะนั้นการที่เรา ทำหัวสมองให้ปล่อยวาง ให้โล่ง ให้เบาสบาย ผ่านลมหายใจลึกๆ ลึกๆ ลึกๆ อัดเข้าไปใน กระบังลมในปอดของเราเนี่ยค่ะเพื่อน แล้วก็ไล่ขึ้นมา ผ่านเจ็ดจักระของเราขึ้นมาแล้วก็ออกไปทาง ปากเนี่ยค่ะ มันเป็นการดีท็อกพลังงานที่มันขุ่นมัวอยู่ในกายของเรา ให้มันออกไปจากร่างกายของเรา เพื่อที่เราจะได้เติมสิ่งใหม่ๆเข้ามาในขณะที่เรา มีคลื่นสมองเป็นคลื่นอัลฟา ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเราป้อนเข้าไปทีละวันทีละวันทีละวันมันจะเข้าไปมันจะค่อยๆเข้าไปแทนที่ สิ่งที่ขุ่นมัวที่เราถูกถ่ายออกไป เพื่อนๆคิดตามนะคะ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้แล้วทีนี้เราถึงจะต้อง ฝึก ทุกวันทุกวันทุกวัน เพื่อให้ความ เพื่อให้เพื่อให้พลัง กำลังของเรานะคะกำลังจิตของเรานะคะมันแข็งแรง พอจิตมันแข็งแรงพอจิตมันเข้มแข็ง มันจะมีความเชื่อมั่นมันจะ action ของมันออกมาเองผ่านกายของเราค่ะมันจะมีพลัง คุณจะกลายเป็นมนุษย์ทรงพลัง พอคุณเป็นมนุษย์ทรงพลังเนี่ยคุณสามารถที่จะ แก้ปัญหาชีวิตได้คุณจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดใครๆเจอคุณจะรู้เลยว่าคุณเปลี่ยนไป ถึงแม้ว่า สองคนนี้มาเจอกันไม่ได้พูดกัน เขาแค่เห็นใบหน้าของคุณเขาก็รู้แล้วว่าคุณ เปลี่ยนไป ระบบจิต จะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือการเปลี่ยนคุณในระบบจิต ดวงใจพยายามที่จะ เปลี่ยนแบบนั้นเลยเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนถึงระบบนั้นนะเพื่อน ยากมากที่เราจะเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนกายเราเปลี่ยนนิสัยเรา พอเปลี่ยนกาย เปลี่ยนนิสัยของกายนะคะ มันถึงจะเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะกายของเราก็จะพาเราไปเป็นคนใหม่ไปสร้างผลลัพธ์ใหม่ไปใช้คำพูดใหม่ ไปใช้อารมณ์ใหม่ และที่สำคัญนะเพื่อนอันนี้คือความยากของผู้ที่ยืนระยะ คือเรา ใช้กายเนี่ย ไปอ้างอิงกับ ไปผูกกับสิ่งที่เราเจอตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ยค่ะ ไปผูกกับบางสิ่งบางอย่างแล้วเราใช้งานมันไม่เป็น ถ้าเราใช้งานเป็นนะคะ เราจะ เป็นผู้ที่ประคับประคองอารมณ์บวก เช้ายันค่ำเลยกันเพื่อน ถ้าเรารู้วิธีนะคะ ซึ่งในหลายๆคลิปก็บอกแล้ว แต่ว่า สำหรับผู้ที่ลงเรียน จะมีเวิร์กช็อปที่คุณไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธผลลัพธ์ใหม่ ไม่สามารถที่จะปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงของคุณได้เลย คุณจะรู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นในทุกๆวันเลยค่ะ คุณจะตื่นเต้นในตั้งแต่ คุณอาจจะเจอปาฏิหาริย์ตั้งแต่วันแรกของการเรียนเลย เพราะอะไรคะ เพราะคุณยก พลังงาน คุณยก ใจของคุณขึ้นมานะคะ การยกใจนั้นเพื่อน สิ่งที่คุณสังเกตได้เลย ถ้าคุณยกขึ้น คุณจะมีความสุขข้างใน แต่คุณบอกไม่ได้ว่าคุณสุขอะไร เฮ้ย มีความสุขจังเลย แต่คุณตอบตัวเองไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะสมองคำนวณไม่ได้ในสิ่งที่คุณเป็น เพราะระบบจิต มันคือปาฏิหาริย์ สมองไม่สามารถคำนวณผลลัพธ์ของปาฏิหาริย์ได้ สิ่งนี้เขาเรียกว่าเรา ไปเหนือสมอง สมองมันเป็นเพียงสสาร ใช้กฎนิวตัน ใช้แรงสร้างผลลัพธ์เกิด แต่เรากำลังจะใช้กฎของ quantum field ใส่เข้าไปด้วย กฎของ quantum field คือ คิดจินตนาการสร้างภาพมีความสุข แล้วมันย่นระยะทาง เพราะว่าในขณะที่คุณลงมือทำ คุณไม่รู้สึกเหนื่อย เพราะคุณมีความสุขล้ำมาก ความสุขล้ำๆนี่แหละค่ะเพื่อน มันจึงทำให้คุณรู้สึกว่าวันเวลาทำไมมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน ทำไปทำมา ไอ้ที่คาดการณ์ว่าจะได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนได้ หนึ่งแสน บาท ไอ้ที่คาดการณ์ว่าจะได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนได้ หนึ่งล้านบาท เพราะทำอย่างมีความสุข ความหมายมันจะเป็นประมาณนี้สำหรับสมาธิการสร้างทาง แต่สำหรับสมาธิการนิพพาน ไปเหนือกว่าสิ่งนี้นะคะเพื่อน คือเป็นผู้ที่สังเกตการว่าคุณ กำลังสร้างความรวย สิ่งที่มองเป็นจิต ประภัสสรจิตสงบนิ่งนะคะ จิต มองผลลัพธ์ จิตผู้นี้จะเป็นผู้สังเกตการการเกิดทุกสิ่งที่คุณสร้าง แค่สังเกตการเท่านั้น เพราะจิตดวงนี้จะไม่ จะไม่มา action จะไม่มาคือไม่มีปฏิกิริยาใดๆเพราะว่าวางเฉยไว้นิ่งไว้สงบไว้ทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นบนโลก ฉันแค่เห็น ให้มันเกิดขึ้นเกิดอะไรเกิดไปให้มันดับดับอะไรดับไปฉันแค่รู้และมองเห็น คือจบ ไม่ไป สงสัยไม่ไปสร้างเหตุให้การให้เพื่อให้ ก่อเกิดปัจจัยแห่งการเกิด ไม่ไปยึดติดไม่ไปอะไรใดๆทั้งสิ้นเห็นเฉยๆแค่นั้นเองค่ะเพื่อนสำหรับระบบจิตของการ สองอย่างนี้ที่ สามารถอธิบายให้เพื่อนเข้าใจนะไม่รู้ว่าเพื่อนแต่ละคนจะเข้าใจไปแบบใดแต่ให้รู้ไว้เลยว่า ถ้าคุณตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะยกตัวเองอยากที่จะพัฒนาตัวเองคุณได้แน่ๆค่ะ เพราะว่านี่คือการสื่อสารระบบจิตจิตผ่านจิตถ้าใจคุณ เท่านี้นะคะเท่านี้นะคะ ระดับนี้นะคะ คุณก็จะเห็น คุณก็จะเห็นว่า ดวงอาทิตย์กำลังบอกคุณอะไรคุณจะสามารถรับสาร และเข้าใจเรื่องราวและนำสู่การปฏิบัติ และพาตัวเอง สร้างทาง คุณจะเข้าใจแบบนั้น และเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆคะอย่ารีบ อย่ารีบอย่าเป็นคนใจร้อนอย่าเป็นคนใจด่วนอย่าเป็นคนใจเร็ว เร็วไม่ผิด แต่ถ้าเร็วแล้วพลาด พลาดทั้งชีวิตและผลของการพลาด สร้างความเสียหายให้กับ มากมายหลายอย่างจึงไม่ควรที่จะรีบ ให้มีสติ สติตั้งมั่น เพื่อที่จะ ถามตัวเองว่า ผลของการตัดสินใจครั้งนี้ ประโยชน์ ที่ได้กับเสียหายที่เกิด ให้ชั่งน้ำหนักดูก่อน ก่อนการตัดสินใจ นะคะ สิ่งที่จะพาคุณรอดนะคะเพื่อน สิ่งที่จะพาคุณรอดตั้งแต่เช้ายันค่ำนะคะ มันคือเครื่องมือที่เรียกว่าสตินั่นเอง ไม่ว่าคุณจะทำสมาธิแบบหนึ่งหรือแบบสองที่อธิบายให้ฟังนะคะ สติจะต้องอยู่ตลอดเวลา ฝึก การฝึกของดวงฤทัยไม่ให้คุณหลับนะคะ ถ้าเกิดว่าฝึกสติหลับไม่รู้จะฝึกทำไมคะเพื่อน เพราะการฝึกสมาธิคือเราฝึกสติให้รู้เนื้อรู้ตัว เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า อันนี้คือความคิด อันนี้คือระบบจิต ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือคิดจากสมอง หรือ ภูมิปัญญาส่งสารอะไรมาบอกเรานะ ถ้าคุณฝึก คุณจะรู้ว่า คุณจะแยกได้ค่ะ ว่านี่คือ ระบบความคิดจากสมองของเรา เราปรุงแต่งขึ้นมาเองไหม หรือว่านี่คือ จิตเขาส่งสารอะไรต่างๆที่เราเคย ผ่านตาเคยจดเคยจำมาผุดขึ้นมาให้เราเห็น และถ้าเราไป แปลงสาร ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ การแปลงสารอยู่ที่ ประสบการณ์ของแต่ละคนแปลงไปอีกค่ะ แต่ถ้าเราเห็นเฉยๆ เราจะรู้ว่าอันเนี้ยคือจิต อันเนี้ยคือสมอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนไม่ว่าเราจะฝึกแบบไหนเราต้องรวยโอเคไหมเพราะว่าเราเป็นมนุษย์เราเกิดมาเราจะต้องมาแก้ปัญหาชีวิตเรื่องปากเรื่องท้องเนี่ย ให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นชีวิตให้มัน กินอิ่มนอนหลับให้มันอุดมสมบูรณ์สักหน่อยก่อน ก่อนที่เราจะไปพัฒนาขั้นไหนๆให้มัน ให้มันบรรเจิดไปตามสิ่งที่เรา ให้ให้มันไปขั้นสุดที่เราต้องการ พื้นฐานเบบีเนี่ยค่ะเราแก้ปัญหาปากท้องเราให้รอด เพราะฉะนั้น ในคอร์สนะคะเอาเข้ามาคอร์สอีกนะคะ ในคอร์สของเราเราจะ ฝึก ผู้ที่ จะเอา วิชาสมาธิ วิชาฝึกสติ ไปเปลี่ยนตัวเอง ไปเป็นคนใหม่ ไปสร้างผลลัพธ์ใหม่ เปลี่ยนขั้นไหนคะเปลี่ยนขั้นระดับจิตวิญญาณเราจะไม่กลับไปเป็นคนเก่าอีกแล้วเราเบื่อแล้วคนเก่า แค่นั้นเองค่ะเพื่อน จุดประสงค์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาบอกเพื่อนๆแค่นี้แล้วก็ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.เจอกันในห้องเรียนกลุ่มปิดสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนนะคะขอบคุณมากที่ติดตามสวัสดีค่ะ